สวัสดีครับ Aim The Last ครับกลับอยู่ผมในเกม GenshinImpact นะครับ วันนี้เราอยู่กับกิจกรรมที่มีชื่อว่าร่องรอยเร้นลับนะครับผม ในส่วนของ quest วันที่ 2 แล้วสะพานท่าเรือนะครับผมนี่ลีเย่ท่าเรือ Yilong อ่ะลองไปดูนะครับ ไปยัง quest กันเลย การสืบสวนบาปแห่งเงินสกปรก นี่มันจะเป็นยังไง ลองไปดูกันนะครับ ไปครับ เปิดโหมดมุ่งเน้น quest แล้วลุยกันเลย ก็ quest นะครับ น่าจะบอกให้เรารออีก 2 วันแหละ ซึ่งเราก็จะ skip ตาม quest เลยนะครับ <laughs> มาดูกันครับว่า คดีนี้จะเป็นยังไงต่อนะครับ จะมีเหยื่อมาติดเบ็ดอย่างที่ Yelan ว่าจริง ๆ หรือเปล่า จากงานประมูลนี้ ดูท่าจะ มีปัญหาเอาเรื่องเลยนะครับ ไอ้เจ้า อ่ะรออีก2 วัน เอ้า ไม่ได้เหรอ อ๋อ ตอนเช้านะครับ ถึง8 โมงถึงเที่ยงนะครับ โอเค ไปครับ8 โมงถึงเที่ยง เอาเลย ไปดูครับว่า ไอ้ตัวฟอกเงินอะไรนั่นจะออกมาหรือเปล่านะครับ
あれから2日経ったな。
ได้เวลาแล้วล่ะนะ เน่เราไปหา
そろそろイエランに会いに行こうぜ。
Yelan กันเถอะนะ
ひひ、
เฮ้ ชักจะตื่นเต้นขึ้นเรื่อยๆแล้วสิ
なんだかワクワクするぞ。手がかりを探して犯人を追いかけるのってこんな感じなんだな。
การค่อยๆหาเบาะแสตามจับคนร้ายที่แท้ มันรู้สึกแบบนี้เองเหรอเนี่ย <laughs> โอเคครับผม ไปครับ นี่ใกล้ๆนี่เองนะฮะ โอเค เดินไปก็ได้นะแป๊บเดียวเดียว
見つからないように。
อ้าว ไง Yelan
時間通りね。
ไม่เร็วนี่
いい心がけよ。
ตรงต่อเวลาดีมากเลยนะ คืบหน้าไปถึงไหนแล้วล่ะ
拠点に潜伏した次の日、
หลังจากที่พวกเราซุ่มดูฐานที่มันครั้งก่อน
コーダーとドッタマーニは
ถึง1 วันคนร้ายคอเดอร์และโดนามานี่ก็เริ่มขนย้ายสินค้าบางส่วนออกมาแล้วล่ะ
荷物を動かし始めたわ。あの船が見える？
เห็นเรือลำนั้นไหมเล่า
ドッタマーニが調達した貨物船よ。
นั่นเป็นเรือที่โดนามานี่เรียกมาเพื่อขนย้ายสินค้าเนี่ย แถมยังแสร้งทำเป็นเรือโดยสารขนส่งสินค้าเพื่อปกปิดตัวเองอีกต่างหากนะ
乗客まで乗せて偽装しているわ。
おお、
โอ้โห
結構でかいな。
ลำใหญ่ใช้ได้เลยนะนั่นเนาะ สินค้าที่ต้องบรรทุกทุกกองไว้เต็มสะพานเลย
桟橋に荷物がたくさん積み上げられてるし、あれに乗ってルミドゥースハーバーに行く外国人も結構いるみたいだ。
แถม ดูเหมือนจะมีคนต่างถิ่นจำนวนมากตั้งใจ นั่งมันไปท่าเรือลูมิดอสด้วยนะเพื่อยืนยันว่าอีกฝ่ายมันจะสับขาหลอกไง พวกเราควรไปตรวจสอบสินค้าเผื่อไว้มาฮะ
よくそこに気がついたわね。
ดีจังเลยนะ รู้จักระมัดระวังเรื่องการโดนหลอกแล้ว
飲み込みが早くて助かるわ。
เรียนรู้เร็วจริงๆเลยนะเธอเนี่ย
あの二人はとても慎重だから、
ถ้าคอเดอร์กับโดนามานิระวังตัวมากพอและสงสัยว่าตัวเองกำลังถูกตามจับ
目をつけられていると知ったら、空っぽの船を
ก็อาจจะแค่ส่งเรือเปล่าไปยังท่าเรือลูมิดอส
ルミドゥースハーバーに向かわせて、こちらの出方を伺うかもしれない。
เพื่อสังเกตการเคลื่อนไหวของหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายก็ได้นี่นะ
それに、
แต่เราก็ต้องระวังให้มากนั่นแหละเพราะตามข่าวกรองที่ได้รับจากคำให้การของผู้ต้องหา
捕まえた犯人の証言によると、邪気深き強者
สมาชิกอาวุโสของกองโจรล่าสมบัติที่มีชื่อว่าสแคมเฟส
と呼ばれるベテラン強盗犯がブラックマネーロードと手を組んでいるらしいわ。
ก็กำลังร่วมมือกับเจ้าพ่อเงินมืดด้วยเหมือนกันนะ
邪気深き強者は
สแคมเฟสน่ะคือผู้ร้ายตัวฉกาจที่ชอบแอบทำเรื่องชั่วในเงามืด
秘密工作が得意なの。前回の調査で確信したんだけど、
จากการตรวจสอบก่อนหน้าเนี่ยนะสามารถยืนยันได้เลยว่าเขานั่นแหละ
島で洗顔軍の信号を観測していた見張りは
ที่เป็นคนคอยสังเกต สัญญาณไฟของกองทหารมิลิลิตให้เนี่ย
彼よ。私は
งั้นฉันจะเดินวนไปรอบๆบริเวณนี้เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของสแกมเฟสที่คอยสังเกตการณ์แล้วกันนะพวกเธอก็ใช้โอกาสเนี้ยตรวจสอบสินค้าให้ละเอียดแล้วกันนะ
邪気深き強者に気づかれないよう、この辺りを見回っているから、君たちはその隙に荷物を調べて。できる
ระหว่างลงมือก็อย่าทำตัวสะดุดตาเข้าแล้วเข้าใจไหมเข้าใจแล้วฉันจะทำแบบเงียบๆนะโอ้
おう、おいらも
ฉันก็จะพยายาม
できるだけ低く飛ぶようにするぞ。
บินให้ต่ำๆ <laughs> จะไม่สูงเกินอะไร Aim The Last เด็ดขาดเลยล่ะ
飛ぶのはこいつの肩より。
<laughs> โอเค เลยครับผม
総合映像記録機を忘れないで。
อย่าลืมติดตั้งเครื่องบันทึกภาพแบบครอบคลุมด้วยนะ
さっきも言ったけど。
เวลาลงมือก็อย่าส่งเสียงดังเกินไปแล้วอ๋อลืม นี่โอเค เตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วใช่ไหมใช่ครับผมไปลุยกันเลย
準備はできたかしら。調査が終わったら
โอเคงั้นหลังจากตรวจสอบเสร็จแล้ว
また近くで合流しましょう。
เราค่อยมาเจอกันแถวๆนี้แล้วกันนะได้ครับผม Yelan มาถึงบริเวณสะพานเพื่อตรวจสอบนะครับเรือน่าสงสัยเนี่ยได้เทียบท่าอยู่ท่าเรือแล้วจำเป็นต้องรวบรวมหลักฐานในบริเวณกว้างก่อนที่จะทำการตรวจสอบสินค้าบนสะพานหลังจากที่นำภาพในเอกสารและภาพถ่ายในเลนส์มาประกอบเข้าด้วยกันและทำให้อัตราจับคู่ถูก คู่ถึง 100% แล้วจะสามารถเก็บหลักฐานของเรือลำนี้ได้นะครับไหนดูซิ ไอ้เจ้าเรือลำนี้มันยังไง อ่าฮะ นี่คือข้อมูลลักษณะของเฉพาะเรือของฝ่ายตรงข้ามที่บันทึกไว้ในข่าวกรองจะใช้เครื่องบันทึกแบบครอบคลุมนะครับทำการเปรียบเทียบเรือในท่าเรือจากมุมที่กำหนดนำชิ้นส่วนภาพลักษณะเฉพาะมาประกอบเข้ากับ ภาพที่ถ่ายจากฉากจริงนะครับเมื่อรวบรวมหลักฐานเบื้องต้นเสร็จแล้วค่อยเริ่มการตรวจสอบในขั้นต่อไปไหนดูซิ ประมาณนี้ใช่ไหม ชิบเป็นไง work ไหม โปรดตัวเองตำแหน่งที่กำหนด อ่าฮะเดี๋ยว ขอลองเคลื่อนที่จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดนิดนึงนี่ไงได้แล้ว เฮ้อเครื่องหมายนี่มันอะไรกันนะเหมือนจะมีคนจงใจวาดเอาไว้เลยอ่ะนี่เหมือนไม่ชอบมาพากลเข้าไปใหญ่แล้วนะเราไปตามหาเครื่องหมายแบบนี้เราไปตามหาเครื่องหมายแบบนี้ให้ครบก่อนดีกว่า นี่ไงเจ้าเครื่องหมายนี้นะครับระหว่างหาหลักฐานเนี่ยจากเรือก็พบกับสินค้าที่ถูกทำเครื่องหมายไว้ซึ่งเครื่องหมายนี้ถูกวาดด้วยสีเคลือบพิเศษซึ่งจะสามารถมองเห็นได้ก็ต่อเมื่อผ่านมุมมองของเครื่องบันทึกภาพแบบครอบคลุมเท่านั้นหากค้นหาเครื่องหมายทั้งหมดพบบางทีอาจจะได้รับเบาะแสที่สำคัญก็ได้นะนี่เลยจุดแรกนะครับ อ๋อเจอเครื่องหมายพิเศษแล้วหนึ่งละเจอแล้วหนึ่งนะครับเจอแล้วหนึ่ง นี่แล้วสอง นี่เจอแล้วสองอ่ะสอนมิชชิกจังเลยนะพวกนี้นี่ ไพมอนนะครับ <laughs> ไหน สาม กล่องสินค้าที่ถูกทำเครื่องหมายไว้นี่เป็นเจ้าของพวกวายร้ายชัวร์เลยสามละสามละมีอีกไหมตรงนี้ไม่มีแล้วนะครับสี่ ทำเครื่องหมายไว้บนเรือลำหนึ่งเหรอแหมดูเหมือนจะเป็นเรือชูชีพนะ โอเค สี่อ้าวห้าตรงนี้ไง เจอแล้วเครื่องหมายพิเศษอันนั้นน่ะ เรียบร้อยครับผมเจอครบ5อัน
これで確信できたな。
ทีนี้ก็ยืนยันได้แล้วล่ะนะว่าเจ้าพวกคนเลวพวกสองคนนั้นรีบร้อนกันจริงๆเพราะพวกเขาพยายามที่จะขนสินค้าส่วนใหญ่ไปที่ฟอนเทนในรวดเดียว
やっぱりあいつらは焦ってて、大量の荷物を一気にフォンテーヌまで運ぼうとしてるみたいだ。
แถมยังไม่มีลูกเล่นตุกติกอะไรเลยด้วยอะ
でも、
ว่าแต่นะสินค้าที่มีเครื่องหมายประหลาดนะแต่มันยังไงกันแน่นะ
変なマークがついてる荷物は何なんだ？
พวกเราลองไปถามเย่หลานกันดูดีกว่ามาฮะ
イエランに聞いてみようぜ。
อ่ะดีครับลองไปถามดูนะหลังจากเจอเย่หลานแล้วก็นำผลการตรวจสอบให้เย่หลานดูนะครับ
エドラー捜査官が提供してくれた競売の情報と照らし合わせると、
พอลองเทียบกับข้อมูลงานประมูลที่เจ้าหน้าที่เอลเลอร์ให้มาก็พอจะสันนิษฐานได้ว่า
彼らは2 日後に
งานประมูลที่พวกเขาจะเข้าร่วมน่ะคืองานที่จะจัดขึ้นในโรงแรมดีบอร์ดในอีก2วันข้างหน้าน่ะนะ
ホテル・デュボールで行われる競売に参加する。君たちが取ったマークには
แต่เครื่องหมายที่พวกเธอถ่ายมาน่ะถูกทาสีด้วยสีชนิดพิเศษ
特殊な塗料が使われているから、総合映像記録機がなかったら
คือถ้าไม่มีอุปกรณ์เฉพาะทางอย่างเครื่องบันทึกภาพแบบครอบคลุมก็แทบจะสังเกตด้วยตาเปล่าได้ยากเลยละ
わからなかったと思うわ。これは
นี่เป็นตาประทับอีกาของกองโจรล่าสมบัติรูปแบบหนึ่งนะ
強盗団を表すカラスマークの一種で、組織の上層部が個人の印として使っているの。
คนที่มีตำแหน่งสูงแต่ละคนจะมีตราประจำตัวเป็นของตัวเอง ถ้าดูจากรูปคดีในตอนนี้นี่ก็น่าจะต้องเป็นฝีมือสแกมเฟสอย่างแน่นอนเลยละ
これまでの情報から考えて、これは邪地深き強者のもので間違いないわ。
แล้วทำไมสแกมเฟสต้องทำเครื่องหมายลงไปในบนสินค้าด้วยเล่า
貨物リストによると、
เมื่อเทียบกับใบรายการสินค้าที่ท่าเรือแล้ว
邪地深き強者のマークが残された荷物は、
สินค้าที่สแกมเฟสทำเครื่องหมายไว้
スメール特産の肥料に
จะประกอบไปด้วยปุ๋ยพิเศษซูเมรุ
リーウェの花火、
ดอกไม้ไฟท้องถิ่น
石鹸、香香。
สบู่แล้วก็น้ำหอมเนี่ย
普通の農業用品と日用品みたいだな。
ก็ฟังดูเหมือนเป็นสินค้าเกษ ตรกรเกษตรกรรมและของใช้ในชีวิตประจำวันทั่วๆไปปะ
肥料、
ปุ๋ย
石鹸、
สบู่
香香。
แล้วก็น้ำหอม
怪しいわ。
ไม่คิดว่ามันแปลกเหรอฮะ
少しリスクはあるけど、
ถึงแม้ว่าจะเสี่ยงอยู่บ้างแต่ฉันก็เชื่อว่าขึ้นเรือไปตรวจสอบและออกทะเลไปกับเรือด้วยไหนๆก็ตรวจสอบมาถึงขนาดนี้แล้วพวกเราก็ไปกับเธอด้วยดีกว่ามา
船に乗ってもっと詳しく調査しようと思う。
そうだそうだ。
ใช่ใช่ใช่ฉันเลยอยากรู้จริงๆแล้วว่าพวกนั้นน่ะกำลังเล่นตุกติกอะไรกันอยู่แน่นะ
あいつらが何を企んでるのか、オイラも気にな
君たちの実力なら
จากกายภาพของพวกเธอเนี่ยฉันไม่ห่วงเรื่องความปลอดภัยเลยสักนิดนะแต่หลังจากขึ้นเรือไปพวกเราจะต้องเจอกับคอเดอร์และโดดามานิแบบซึ่งหน้าเลยนะ
安全面の心配は全くないわ。でも、船に乗ったらコーダーや心の準備をしておいて。
เตรียมใจไว้ให้ดีแล้วเพราะการตรวจสอบครั้งนี้
今回の調査は少し。
อาจจะพิเศษหน่อยนะ จัดไปครับผม
ご案内します。
ขออภัยครับผู้โดยสารทุกท่าน
貨物室が満杯なため、
ตอนนี้ห้องเก็บสัมภาระเต็มแล้วนะเราจึงจำเป็นต้องวางสัมภาระส่วนหนึ่งไว้บนดาดฟ้า
一部の荷物はデッキに置かせていただきました。乗客の皆様にはご迷惑をおかけして申し訳ございません。
<coughs> ยังไงก็ต้องขออภัยทุกท่านอีกครั้งด้วยนะครับ
いいさいいさ、
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรโห
景気がいい証拠だよ。
นี่หมายความว่าช่วงนี้ธุรกิจกำลังไปได้สวยไงแล้ว
みんなで儲けようじゃないか。
เราน่ะมารวยไปด้วยกันเถอะนะ ชาวซูเมรุนะครับดูจากชุดชาวฟอนเทน
邪地深き強者のマークがあった荷物の持ち主は
ดูเหมือนว่าสินค้าที่สแกมเฟสทำเครื่องหมายเอาไว้
コーダーみたい。
ในช่องเจ้าของสินค้าจะระบุชื่อคอเดอร์
ドッタマーニは船内を動き回っているわ。
ส่วนดอดามานี่นะก็อยู่ภายในห้องโดยสารคงกำลังเตรียมตรวจสอบเพื่อยืนยันว่าสินค้าที่ถูกส่งมอบเรียบร้อยแล้วหรอมั้ง
荷物の確認をしているんでしょうね。
荷物の
พวกเขาน่ะกำลัง
確認？
ตรวจสอบของเหรอ
箱の中身をひっくり返してまでか？
แถมยัง คุยของในกล่องอีกอะกำลังทำอะไรกันแน่เนี่ยฉันน่ะไม่เห็นเข้าใจเลย
何がしたいのか全然わからないぞ。
この暗号表を持って行って。
อินเตอร์ลาสใช้ตารางเปรียบเทียบรหัสลับเนี้ยเป็นเครื่องมือสิ
これがあれば彼らの暗号が読めるはずよ。
แล้ว เธอก็จะแปลความหมายสิ่งที่พวกเขากำลังจะสื่อสารกันได้นะเดี๋ยวฉันจะหาทางล่อคอเดอร์กับโดดามิออกไประหว่างนั้นน่ะพวกเธอก็ฉวยโอกาสนี้ไปสำรวจสินค้าที่ถูกสแกมเฟสทำเครื่องหมายไว้ฉันว่านะ
コーダーとドッタマーニは私が引き離すから、その隙にマークのあった荷物を調べてちょうだい。手がかりをつかめると思うわ。
น่าจะเจอเบาะแสอะไรบ้างแหละ <laughs> เดี๋ยว <laughs> แอบเรือ โอเคโอเคไม่เห็นครับไม่เห็นไม่มีใครเห็น ถ้าเกิดมีสถานที่ฉุกเฉินฉันจะจัดการเองได้เลยใช่ไหม
君の判断を信じるわ。
สถานการณ์นะครับไม่ใช่แน่นอนฉันเชื่อในการตัดสินใจของเธอนะ สถานการณ์ฉุกเฉิน โอเคเอ๊ะเฮ้ยเย่หลานนี่เธอจะเดินดุ่มๆเข้าไปคุยกับผู้ชมคนนั้นตรงๆเลยงั้นหรือไงอ่ะเอาเย่หลานเอางั้นเลยนะ
え、おい、お前が直接あいつらと話しに行くのか？
あら、
อ้าวคุณสุภาพบุรุษทั้งสองคนคะ
そこのお二人、どこかでお見かけした気が。
เราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่าล่ะฮะอุ๊ย
イローフの旧約茶館で会わなかったかしら。
พวกเราเนี่ยเคยเจอกันที่ร้านน้ำชา จิ้วเหล
リヨンエリアの有名な骨董品収集家コーダーさんと、
จิวเหลวหรือเปล่าถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะครับ จี้เล่นะครับที่ท่าเรือยี่หลงใช่หรือเปล่าฮะ
そのご友人？
คุณคอเดอร์นักสะสมของโบราณ สถานโบราณชื่อดังจากเขตเลโอเนียสแล้วก็มีคุณคนนี้ ฮะ
お前は
เธอ
頑丈茶室の霊祭伝説、
คุณเย่หลานตำนานลูกเต๋าวิญญาณแห่งโรงน้ำชาหยางเชง
イエランさんだね。
เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้พบกันที่แห่งนี้
私のことを知っているの？
คุณนี่ยังจำฉันด้วยได้เหรอเนี่ยโอ้
以前、
มันเคยไปดื่มชาที่นั่นชั้นเลิศที่โรงน้ำชาเย่ง
頑丈茶室で絶品の茶を飲んだことがあってね。
หยางเชงมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ
その時、
ในระหว่างนั้นก็ได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับคุณด้วยนะ
あなたの噂を耳にしたんだ。
ดูเหมือนว่าคุณน่ะเป็นคนรักชาอย่าง
今思うと、お茶を愛する者同士、
ตอนนี้ดูเหมือนว่าคนรักชาอย่างพวกเราเนี่ยจะมีวาสนาต่อกันซะจริงเลยนะครับเนี่ย
私たちには何らかの縁があるのかもしれない。
こんな偶然ってあるのね。
<laughs> ในเมื่อมีเรื่องบังเอิญแบบนี้ แหม
ちょうどフォンテーヌで休暇を楽しむ予定なんだけど、
งั้นก็พอดีเลยล่ะค่ะฉันกะว่าจะไปพักร้อนที่ฟอนเทนอ่ะนะ
おすすめの場所はないかしら。
มีสถานที่อะไรแนะนำบ้างไหมล่ะคะ
例えば、
อย่างเช่น
精巧な茶器の展示会とか、
นิทรรศการศิลปะอย่างชุดชงชาและแสนประณีต
競売とか。
หรืองานประมูล
フォンテーヌの紅茶は格別だと聞いたわ。
ฉันน่ะพอดีได้ยินมาว่าชาดำของฟอนเทนมีรสชาติที่ไม่เหมือนใคร
きっと茶器も素晴らしいんでしょうね。
ชุดชงชาก็คงจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเหมือนกันนั่นแหละนะ นี่ คุณ
あら、
อ้าว
君も茶器に興味があるのかしら。
ดูเหมือนเพื่อนคุณคนนี้ก็จะสนใจชุดชงชาเหมือนกันนะสินะคะ
俺は船主のドッタマーニ、コーダーに誘われてフォンテーヌ旅行に向かっているところだ。
ใช่แล้วครับผม ผมเป็นเจ้าของเรือลำนี้ครับ เราก็ได้รับคำเชิญจากคอเดอร์ให้ไปเที่ยวที่ฟอนเทนนะ
よろしく。
รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยครับที่ได้พบคุณที่นี่
イエランのやつ、本当にあいつらと話し始めたぞ。
เย่หลานจะคุยกับคนนั้นจริงๆเหรอเนี่ย จะไม่มีปัญหาแน่นะ
大丈夫なのか？
นะพอเราต้องเร่งมือกันหน่อยแล้วล่ะต้องใช้โอกาสนี้ให้เต็มที่นะ
わかった。
โอเคเข้าใจแล้ว
あいつらから見えない場所に回って荷物を調べてみようぜ。
พอเราเดินออกไปที่สองคนนั้นที่มองไม่เห็นเราไปตรวจสอบกล่องของพวกเขากันเถอะได้ครับผมลองดู นี่ไงแล้ว ไอ้ข้างในกล่องจะกินฉุนเกินไปแล้วมั้งเนี่ยเหมือนผสมของหลายอย่างเขาจะไว้ด้วยกันเลยอะ
箱の中から強烈な匂いがするぞ。それに
แต่มีกระดาษโน้ตแปลกๆอยู่ด้วยอะมีข้อความบางอย่างเขียนเอาไว้
変なメモもある。なんて書いてあるかは読めないけど。
แต่ไม่เห็นจะเข้าใจเลยอะนี่คือรหัสของพวก นี่รหัสคือของข้อความลับนะครับของเจ้าพ่อเงินมืดพวกเรามีตารางเปรียบเทียบรหัสลับนี้
さすがイエラン。
สมกับเป็นเย่หลานเลยคาดเดาเหตุการณ์ไม่คาดฝันได้หมดเลย
こんな状況まで予想してたなんて。
นี่เธอน่ะ
じゃあ読み方はわかるよな。
รู้วิธีถอดรหัสลับใช่ไหม ข้อมูลจากการถอดรหัสนะครับดูเหมือนจะเป็นสูตรผสมของสารบางชนิดที่ไม่ซับซ้อนมากเลยแต่ว่ามีขั้นตอนที่ค่อนข้างพิเศษพิถีพิถันนะครับ ก็ผสมส่วนประกอบหลาก3อย่างตามสัดส่วนและลำดับที่กำหนดจะช่วยลดลำดับความเฉื่อยได้อย่างมากดอกไม้ไฟขนาดเล็กก็สามารถใช้เป็นท่อจุดระเบิดได้นำพวกมันไปติดตั้งที่ตำแหน่งภาพและใช้กลไกตั้งเวลาควบคุมจังหวะการจุดระเบิดก็จะทำลายเรือในน่านน้ำสาธารณะได้คือทำให้สินค้าจมลงทะเลเลี่ยงไม่ให้พวกมันถูกนำไปเข้าร่วมการประมูลจากนั้นกำลังหน่วยสืบสวนของฟันเทและลิเย่ก็จะพุ่งเป้ามาที่ตัวฉันเพราะงั้นเจ้านายจะไม่มีทางถูกจับได้ทุกคนต้องหนีไปกันเองนะและแสดงอารมณ์หลังจากที่รอดชีวิตจากวิกฤตทำให้ดูสมจริงหน่อยแล้วกันเล่ารอจนเรื่องหายแดงสัก6 เดือนก็ค่อยมาเก็บกวาดงานให้เสร็จเฮ้ยแค่ฝังเงินจำนวน15 ล้านตามที่เจ้านายให้สัญญาไว้ตรงจุดลาดตระเวน17ก็พอตรงจุดลาดตระเวน7ก็พอไม่จำเป็นต้องหาวิธีติดต่อฉันละกัน อ้าวเป็นไงล่ะเป็นไงพวกนั้นแอบคุยอะไรกันเหรอถ้าเดาไม่ผิดก็น่าจะเป็นระเบิดเนี่ยเพราะเขาจะระเบิดเรือลำนี้เพื่อทำลายหลักฐานนะ
なんて書いてあるんだ？教えてくれ。爆弾！
ระเบิดนะ
あいつら本気かよ。
พวกเขาบ้าไปแล้วหรือไงอะไหนว่าอยากหลีกเลี่ยงการถูกตรวจสอบไง
捕まりたくないからってそんなことをしたら余計大変なことになるぞ。
แบบนี้ยิ่งทำให้เรื่องมันยุ่งยากขึ้นไปอีกนะ สแกนเฟสต้องการปกป้องคนที่บงการอยู่เบื้องหลังแหละนะเพราะงั้นเขาก็เลยเลือกที่จะใช้เหตุการณ์ที่ใหญ่กว่ามาเบี่ยงเบนความสนใจไงแล้วและก็ทำให้เบาะแสของเราขาดหายไปด้วย
イエランの言う通りだ。
เย่หลานพูดถูกจริงๆเลยไอ้เจ้าหมอนั่นน่ะมันเสียสติไปแล้วว่ะ
あいつらどうかしてるぞ。船には関係ない人たちがたくさん乗ってる。
บนเรือลำนั้นมีคนบริสุทธิ์อยู่เต็มไปหมดเลยเราต้องหาวิธีค้นหาระเบิดทั้งหมดและหยุดพวกมันให้ได้เลยนะ
爆弾を全部探し出して
อ๋อที่ยืนอย่างนั้นคนบริสุทธิ์นะครับโอเคมา ไหนดูสิเรือดำเนินการนะครับ มาเริ่มดำเนินการเลยดีกว่าเอาแสดงว่าตอนที่เย่หลานกำลังเบี่ยงเบนความสนใจรีบไปตามหาระเบิดทั้งหมดให้เจอเถอะ เริ่มลงมือเลย ผมก็ไม่รู้นะระเบิดอยู่ตรงไหนบ้างนะครับแต่ต้องรีบหาหมด ตรงนี้ โอเคระเบิดที่วางไว้บนหัวแล้วก็เสร็จเรียบร้อยโอเคงั้นผมรู้แล้วระเบิดเป็นยังไง ฮะ ใช้อันนี้ดูไม่ได้โอเค เอ้ยดูเล็กนิดเดียวแต่พอลองชั่งดูก็หนักอยู่เอาเรื่องแล้วเนี่ย ท้ายเรือมีไหม ขึ้นไปไม่น่าจะดีนะครับ ลองปีนขึ้นไปข้างบนหัวเรือไหม
うん、それ。
อ๋อนั่นไงมีเดี๋ยวนะ โอเค แม้แต่สะพานก็จะระเบิดด้วยงั้นเหรอแต่วันนี้เดี๋ยวคิดจะปลอม อ๋อนี่ตรงนี้ โอเคระเบิดลูกนี้คิดจะระเบิดเสาเรือเหรอเนี่ยจัดการมันซะ โอ้ว่าไม่เห็น โอเคผมคิดว่าข้างบนไม่น่าจะมีละเอ้ยขึ้นไปดูเสากระโดงหน่อยดีกว่าไหม โอเค น่าจะโปร่งครับไม่มี ถ้าเสากระโดงไม่มีนี่ก็
じゃあ行くよ。
เหลือแค่ข้างบนสุดแล้วล่ะ ขึ้นได้ไหมได้ แล้วแต่ผมขึ้นมาทำอะไรวะเนี่ย ไม่น่ามีครับ ไม่น่ามี เดี๋ยวลงก่อนลงก่อนลงก่อน อีกจุดนึงอยู่ไหนอีกจุดนึงอยู่ไหน หาก่อนหาก่อน เราจะไม่ยอมให้เรือลำนี้ระเบิดนะครับ เพราะว่า มีผู้บริสุทธิ์อยู่เยอะเลย อันนึงมันอยู่ไหนกันล่ะเนี่ย เดี๋ยวนะครับทุกคน แปะอยู่ตามข้างเรือปะ คิดว่าคงไม่นะครับ มันเป็นกล่องอ่ะทุกคน มันไม่ได้แปะเป็น sticky bomb <laughs> เอ๊ะชึบชึบตรงนี้ไม่มี ไม่มี อ้าว อยู่นี่เอง โห เรียบร้อย เก็บกู้ระเบิดทั้งหมดเสร็จแล้วนะครับ บนเรือสินค้าเนี่ย จากตารางเปรียบเทียบ Yelan ให้มาตำแหน่งของระเบิดที่ถูกวางไว้ถูกทำเครื่องหมายไว้อย่างละเอียด รีบไปเก็บกู้โดยเร็วเถอะ อ๋อ ผมกดตัวทีได้นี่หว่า
甲板の爆弾は全部片付けたな。
โอเคขออภัยที่ทำให้เสียเวลาแป๊บนึงนะครับ จัดการระเบิดบนดาดฟ้าเรียบร้อยแล้วน่าจะมีที่ห้องที่โดยสารอีก
船の中にもあるはずだけど、時間は大丈夫か？
ยังพอเหลือเวลาอยู่มาฮะ
船の中の爆弾は
ฉันจัดการระเบิดในห้องโดยสารเรียบร้อยแล้วล่ะนะ
私が処理しておいたわ。お疲れ 様、
Aim The Last กับไพมอนเธอสองคนจะทำได้ดีมากเลยล่ะนะ
旅人パイモン。予想外の出来事だったけど
รับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินได้อย่างเต็มที่ขนาดนี้
完璧な対応だったわね。
เด็ดขาดและรวดเร็วเนี่ยไม่มีที่ติเลยล่ะ
イエ
เยหลานดีนะที่เธอยังสังเกตเห็นความผิดปกติแล้วขึ้นเรือตามมาตรวจสอบนะแถมยังเอาตารางเปรียบเทียบให้พวกเรามาด้วยนะ
ラン、怪しいところに気づいて船に乗り込んだ上に、オイラたちに暗号表まで渡しておく。そうだ、
เฮ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
あの二人はどうしたんだ？
แล้วเจ้าสองคนนั้นล่ะ <laughs> ก็นะ
危ないところだったわね。
หวุดหวิดจริงๆเลยนะคุณคอเดอร์กับคุณโดนามานี่
コーダーさん、
ดูเหมือนว่าคุณจะถูกบุคคลอันตรายบางคนจ้องจะเล่นงานเข้าให้แล้วล่ะ
ドッタマーニさん。どうやら君たちは
เขาคงอยากให้คุณสูญเสียทรัพย์สินทั้งหมดแน่เลยล่ะเนาะ
とんでもない危険人物に命と財産。
เออวี <laughs>
いや、
ใช่จริงครับจริงครับคือผมน่ะไม่เข้าใจเลยว่าทำไมโลกนี้ถึงมีคนชั่วร้ายได้ถึงเพียงนี้
全くだ。まさかこれほどの悪党がいるとは考えもしなかった。
เฮ้ยผมจำไม่ได้เลยว่าเคยไปทำอะไรพวกเจ้าพวกนั้นโกรธแค้นนะจนถึงขั้นคิดจะฆ่าแกงกันเลย
命を狙われるほどの裏。
もう心配ないわ。
อะ แน่แต่ตอนนี้ไม่ต้องกังวลแล้วล่ะ
ルミドゥースハーバーに護衛を派遣するよう
ฉันจะแจ้งกรมการปกครองเดี๋ยวนี้เลยล่ะค่ะ
出立艇に連絡しておくから。
และขอให้พวกเขาส่งคนไปที่ท่าเรือลูมิดอสเพื่อคอยคุ้มครองคุณทั้งสองคนโดยเฉพาะเลยนะคะ
コーダーさんの荷物は
สินค้าของคุณคอเดอร์จะถูกส่งไปที่กรมการปกครองเพื่อตรวจสอบและกำจัดความเสี่ยงด้านความปลอดภัยแล้วหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จะช่วยส่งมอบสินค้าทั้งหมดไปที่จุดหมายปลายทางตามที่กำหนดไว้ทันทีเลยนะคะ
出立艇が検査してくれるわ。安全が確認できたら警察隊員が目的地まで届けてくれるはずよ。そういえば
ว่าแต่สินค้าของคุณคอเดอร์เนี่ยจะส่งไปที่ไหนกันเหรอคะฮะ
コーダーさんの荷物はどこに運べばよいのかしら。
2日後に
ที่งานประมูลของโรงแรมดิบอร์ดอีก2วันข้างหน้านะครับ
ホテル・デュボールで開催される。
わかったわ。
โอ้ยวางใจได้เลยค่ะ
安心して。
เจ้าหน้าที่ของกรมการปกครองทุกคนเนี่ยปฏิบัติหน้าที่กับกันอย่างเต็มที่
出立艇の警察隊員はみんな職務に忠実だから。
รับรองว่าสินค้าของคุณเนี่ยจะเข้าร่วมการประมูลได้อย่างปลอดภัยและไม่เกิดความเสียหายใดๆแม้แต่ชิ้นเดียวแน่นอนล่ะนะ
荷物は完璧な状態で競売に出品できる。
กำหมัดเลยพี่ชาย
感謝する。
<laughs> ขอบคุณมากครับ <laughs> เป็นการขอบคุณที่กำหมัดกัดฟันด้วยนะ หลังจากนั้นไม่นานครับเรือก็มาถึงที่ท่าเรือลูมิดอลอย่างปลอดภัยตอนนี้กองกรมการปกครองก็มาช่วยอย่างรวดเร็วนะครับและทำการตรวจสอบแล้วก็นำพาของไปส่งพวกคุณเล่าให้ยายหลานฟังถึงเนื้อหาในจดหมายที่สแกมเฟสทิ้งไว้ให้คอเดอร์และโดดามานี่นะครับผม โอเค <laughs> สงสารเนี่ย แต่เป็นสงสารคนไม่ดีก็ไม่ใช่นะไอ้ชั่วพวกนี้มันชั่วเนี่ยแต่สงสารนะโดนต้มเละเลย
それにしてもびっくりしたぞ。
โดนพังแผนการเละเลยนะตกใจหมดเลยนะนี่หลานพอตรงเข้าไปหาพวกคนร้ายแบบนั้นไม่กลัวพวกเขาจะระแวงขึ้นมาแล้วก็ทำอะไรบ้าๆงั้นเหรอ
直接犯人たちに会うなんて。警戒されて調査がバレたらどうする気だったんだ？
向こうは全てを把握した上で、
พวกเขารู้ทุกอย่างนั่นแหละนะแค่ต้องฝืนเล่นละครตามน้ำไปนั่นแหละนะ <laughs> ตอนนี้ดูเหมือนว่าเจ้าพ่อเงินมืดเนี่ยจะระมัดระวังตัวเป็นพิเศษเขาคงจะตัดหางตัวเองเพื่อเอาตัวรอดนะ
こちらの言うことを聞くしかなかったのよ。ブラックマネーロードは相当慎重よ。トカゲのように尻尾を切って逃げる。競売には出品せず、
เขาจะทำให้สินค้าหายไปจากการประมูลทิ้งของกลางลงทะเลลบหลักฐานใดๆที่อาจสาวไปถึงตัวเขาและปล่อยให้สแกมเฟสเป็นคนรับเคราะห์ไปไงแต่เพราะความร่วมมือระหว่างเราและกับกรมการปกครองได้ผลเขาเลยไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องทำตามแผนงานประมูลเดิมให้เสร็จนะ
荷物を全部海に沈めてしまえば、自分につながる証拠は消える。そうして、でも、筆立亭が関わってきた以上、彼らは競売に参加せざるを得ない。ブラックマネーロードが
ถ้าเจ้าพ่อเงินมืดยอมไม่ส่งตัวแทนไปประมูลสินค้าล็อตนี้แล้วปล่อยให้ผู้ซื้อคนอื่นที่ไม่รู้อิโนอิเน่มาประมูลงานศิลปะที่ถูกปรับราคาไปล่ะกันนะ
代理人に美術品の落札をやめさせ、事情を知らない人がそれを落札したら、その人は値段が不当に高いことに気がつき、
ผู้ซื้อเนี่ยจะต้องรู้ว่าสินค้าพวกนี้ถูกประเมินราคาเกินจริง
警察に通報するでしょう。
จากนั้นก็จะเดินเรื่องแจ้งความและฟ้องร้อง
そうなれば、
ซึ่งจะทำให้คอเดอร์เนี่ยตกเป็นผู้ต้องสงสัยหรืออาจถึงขั้นถูกตัดสินว่ามีความผิดเลยก็ว่าได้นะ
コーダーは容疑者として目をつけられ、罪に問われることになる。少なくとも、
ถ้าเบาหน่อยก็คือเจ้าพ่อเงินมืดก็จะไม่สามารถใช้วิธี
ブラックマネーロードは同じ手口でモラロンダリングを行えなくなる。
นี้เพื่อฟอกเงินโมราได้อีกแต่ถ้าโดนหนักแล้วก็เจ้าพ่อเงินมืดจะสูญเสียลูกน้องคนสุดท้ายที่มีศักยภาพในฟอนเทนไปเลยทันทีไงแล้ว
フォンテーヌにおける最後の右腕を失うことだって考えられるわ。
<laughs> ในทางกลับกันถ้าเขายังใช้วิธีเข้าร่วมประมูลต่อไปมันก็จะเป็นผลดีกับเราเหมือนกันใช่ไหมแล้ว
そういうこと。
แบบนั้นเลยล่ะ
その場合、
แบบเนี้ยเบาะแสก็จะไม่ขาดหายไปเราเนี่ยยังตามร่องรอยของเจ้าพ่อเงินมืดจากผู้ซื้อที่ประมูลสินค้าล็อตนี้ไปได้ด้วยนะ
手がかりが途絶えることはない。競売品を落札した人を調べれば、ブラックマネーロードの
ฮะ เธอ คือฮะฉันพวกเธอนี่ทวนอีกรอบได้ไหมฮะงงไปหมดแล้ว
どういうことだ？
大丈夫よ、パイモン。
ไม่ต้องร้อนใจไปนะไพมอน
後で旅人がちゃんと説明してくれるわ。
เดี๋ยวอิมลาสจะค่อยอธิบายให้เธอฟังเองนะ
それじゃあ、
เอาล่ะนะสุดท้ายเนี้ยเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดแล้วนั่นคือการตกเหยื่อในการประมูล
一番肝心の大詰め。競売での誘導作戦のために、
พวกเราลองเตรียมตัวกันให้ดีเถอะนะ
お互い準備、エドラー捜査官が部下に手配させた招待状よ。
เจ้าหน้าที่เอดเลอร์เนี่ยส่งสายไปเรียบร้อยแล้วล่ะพวกเธอก็จงใช้บัตรนี้
受け取ってちょうだい。
พวกเธอก็ใช้บัตรเชิญเนี่ยเข้างานประมูลแล้วกันนะ
2日後、
อีก2วันข้างหน้าเจอกันที่โรงแรมดีบอร์ดนะ
ホテル・デュボールで会いましょう。
ครับผมเย่หลานอ่ะเราก็ต้องเตรียมตัวกันให้เต็มที่เลยล่ะนี่ได้บัตรเชิญร่วมงานประมูลมาด้วยนะครับมาดูกันหน่อยสินี่เป็นบัตรนี้นะครับ ซองจดหมายที่ดูเรียบง่ายนะครับข้างในบรรจุบัตรเชิญร่วมงานประมูลของโรงแรมดีบอร์ดไว้ศึกชี้ขาดที่สำคัญที่สุดของการสืบสวนเจ้าพ่อเงินมืดจะเริ่มต้นที่งานประมูลนี้นะครับผมในอีก2วันข้างหน้าและวันนี้ผมขอมีไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะครับมีไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับผมสวัสดีครับเย้